สวัสดีครับโจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสมุนไพรและก็เรียนรู้สมุนไพรไปด้วยกันและเป็นสมุนไพรทางเลือกท่านผู้ชมเป็นสมุนไพรที่หลายๆคนคิดว่ามองข้าม เป็นสมุนไพรยาเย็นในการที่จะมาขับพิษร้อนออกจากร่างกายของคนเรานะครับ คือโรคที่ผมจะต้องพูดถึงนี้ก็คือ โรคกระเพาะ โรคกระเพาะอาหารเนี่ยเป็นโรคที่หลายๆคน ไม่เลือกเพศเลือกวัยนะครับไม่ว่าหญิงหรือชายเด็กหรือผู้ใหญ่ก็สามารถที่เป็นโรคกระเพาะได้ท่านผู้ชมทีนี้โรคกระเพาะเนี่ย มันก็จะมีอาการปวดแสบปวดร้อนบริเวณใต้ลิ้นปี่หรือเหนือสะดือสักเล็กน้อยนะครับ ก็จะทำให้อาการของท่าน เรามาทราบกันเลยว่าปวดแสบปวดร้อนหรือบางคนขนาดที่จะเป็นนะครับลามไปถึงกรดไหลย้อนท่านผู้ชมแต่ว่าเราจะมาพูดถึงอาการของในการปวดกระเพาะกินก็ปวดหิวก็ปวดเป็นแผลในกระเพาะอาหารของเราเราจะใช้สมุนไพรทางเลือกก็คือความตายหงายเป็นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามาทราบอาการกันก่อนว่าโรคกระเพาะเป็นอย่างไร บางคนนี่ก็คือ ปวดท้องนะครับปวดท้องมากปวดแสบปวดร้อนและทำให้ถึงขนาดอาเจียนท่านผู้ชมบางทีกินข้าวเนี่ยก็กินข้าวได้นิดเดียวก็อิ่มแล้ว อันนี้ก็คือของพวกที่เป็น โรคกระเพาะอาหาร ไม่เลือกเพศเลือกวัย เราจะใช้สมุนไพรทางเลือกนี้ก็คือสมุนไพร ความตายหงายเป็นได้อย่างชะงัดนักเลเลยล่ะครับ วิธีการกินการใช้ เราจะใช้สมุนไพรทางเลือก ก็คือเราจะใช้สมุนไพรความตายหงายเป็นใบสดๆนี่แหละท่านผู้ชมเราล้างน้ำให้สะอาดเราจะเอาขนาดประมาณ สามสิบ ถึงหกสิบ กรัมอ่ะยังไม่พอขีดเลยนะครับหนึ่งขีดก็มีร้อยกรัมท่านผู้ชมเราก็จะเอาประมาณ สามสิบถึงหกสิบ กรัม ในการที่จะมาตำ ผสมกับเกลือสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็กินลงไปท่านผู้ชมกินทั้งกากด้วยนะครับตำให้ละเอียดแล้วก็กินลงไป อาการที่ท่านเป็นอยู่กินก็ปวดหิวก็ปวดมันก็จะไปสมานแผล ในกระเพาะอาหารของเรา โรคกระเพาะอาหารเป็นแผลในกระเพาะอาหารก็จะหายไปด้วยสมุนไพรความตายหงายเป็นเราจะเอาขนาด สามสิบถึงหกสิบ กรัมเท่านั้นใบสดๆตำ ผสมกับเกลือเท่านั้นท่านผู้ชมอาการปวดแสบปวดร้อนบริเวณใต้ลิ้นปี่หรือเหนือสะดือขึ้นมานะครับกินก็ปวดหิวก็ปวดสามารถทำกินนะครับทุกๆวันได้ท่านผู้ชมตามขนาดที่บอกอาการปวดแสบปวดท้อง ก็จะหายไปเป็นแผลในกระเพาะก็จะหายไปเพราะเขาเป็นสมุนไพรยาเย็น ชางาดนักแหล่สิบอกให้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคาม ในการใช้สมุนไพรทางเลือกสมุนไพรยาเย็น ความตายหงายเป็นในการที่จะมาบำบัด เกี่ยวกับโรคกระเพาะอาหารเป็นแผลในกระเพาะอาหาร ปวดแสบปวดร้อนบริเวณใต้ลิ้นปี่หรือเหนือสะดือขึ้นมา หรือนะครับอาจจะลุกลามไปเป็นโรคกรดไหลย้อน ว้าวท่านผู้ชม สมุนไพรยาเย็น ความตายหงายเป็นชะงัดนักเหล่สิบอกให้